สิ่งที่อยากให้เลี่ยงอยู่ 3 อย่าง อย่างที่ 1 คืออาหารแปรรูป อันนี้เป็นตัวเลวที่สุดให้เลี่ยง
อาหารแปรรูป
อาหารแปรรูปคือหมายถึงว่าอะไรก็ตามที่คุณดูแล้วคุณไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
อ้าวไส้กรอกก็เป็นหมูไงเป็นไก่ไง
เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรในนั้นบ้างนึกออกไหมให้กินอะไรที่เราเห็นเลยโอ้อันนี้น่องไก่นะอันนี้คือไข่ไก่อันนี้คือผักกาดขาวขนมปังแปรรูป
แปรรูป
ใช่
อ้าว plant based ที่ทำออกมาเป็นรูปแบบของสเต็ก
แปรรูป
ไม่สนใจว่าคุณจะมาแบบไหน
ใช่โดยมากของพวกนี้ในนั้นจะมีโซเดียม
สูง
เยอะโซเดียมสูงมีน้ำตาลสูงและมีสารอะไรก็ไม่รู้นึกออกไหมถ้าคุณไปพลิกดูหลังฉลากอะ สารอะไรก็ไม่รู้อีกเยอะแยะ
ล่าสุดเห็นบอกว่าเจอไมโครพลาสติกด้วย
ไมโครพลาสติกก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ concern
อือฮึ
ก็คือเพราะฉะนั้นอย่ากินอาหารที่มันใส่ซองใส่อะไรเยอะโดยเฉพาะใส่ซองใส่กล่องพลาสติกแล้วเอาไปอุ่นในไมโครเวฟเนี่ย
โอเค โอ้หนัก
สารนั้นมันยิ่งออกมากขึ้น